ฮุนเซนขู่ฟ่อฟ่อฟ่อแล้วนะ แล้วฮุนเซนวันนี้โชว์โง่ครับ ว่าผมจะเปิดโปงใครเอาทรัพย์สินมาซุก ซึ่งถ้าคนฉลาด เขาตั้งคำถามขึ้นมาทันทีว่า เอาทรัพย์สินไปซุกได้ยังไง อ๋อต้องเอาเงินไปซื้อ ทรัพย์สินก่อนแล้วถึงจะกลายเป็นทรัพย์สิน แล้วถึงเอาไปซุกได้ถูกต้องไหม นั่นหมายความว่าต้องเอาเงินผิดกฎหมายไปฟอกก่อน ฮุนเซนกำลังประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่า ฮุนเซนเป็นตัวพ่อในการฟอกเงินในระดับโลก วันนี้นะ ฮุนเซนปักธงไว้แล้ว หลังจากที่พาสามปราสาทนะครับและเขตหนึ่งพื้นที่พิพาทพาเร่ไปศาลโลกนะครับก็ไม่ได้ผลเพราะประเทศไทยไม่เอาด้วย พาไปหาแนวร่วมประเทศนั้นประเทศนี้เพื่อบอยคอตประเทศไทยไม่มีประเทศไหนเอาด้วยโดยเฉพาะอเมริกา นะครับไม่คบค้าสมาคมกับฮุนเซน ฮุนเซนก็เลยกลับมาที่ประเทศไทยโดยใช้แผนสกปรกวางแผนไว้ล่วงหน้า วางแผนขุดบ่อล่อปลาผู้นำของประเทศไทย เห็นว่าผู้นำของประเทศไทยอ่อนเยาว์ ด้อยประสบการณ์ นะครับ ขุดบ่อล่อปลาหวังอัดคลิปแบล็กเมย์วางแผนไว้เป็นอย่างดีเป็นขั้นเป็นตอน ว่าจะ ดิสเครดิต นะครับผู้นำประเทศไทย และสร้างความแตกร้าวร้าวฉานให้คนไทยทะเลาะกัน ฮุนเซนใช้แผนแยบยลบนความโง่เง่าเต่าตุ่นของตัวเอง โดยไม่รู้ว่าการกระทำของตัวเองเนี่ยแบบเนี้ย ความเป็นผู้นำกับผู้นำคุยกันเนี่ย แล้วเอาคลิปมาเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยมันจะทำให้ผู้นำของเขมรเนี่ยนะครับ ยับเยินในเวทีสายตาโลกคราวนี้ไม่มีใครกล้าไปเจรจาการค้าการขายกับฮุนเซนเพราะแม่งเชื่อไม่ได้ คือพูดง่ายๆฮุนเซนเนี่ยเหมือนเอาคลิปตัวเนี้ย มาประจานตัวเองว่าตัวเองเป็นคนนิสัยยังไง คราวนี้ประเทศไหนกล้าไปตกลง เรื่องสำคัญสำคัญกับฮุนเซนไหม มีไหมฮะ กลายเป็นวันนี้เนี่ยท่าทีของรัฐบาลเนี่ยนะครับจะนำท่าที เรื่องราวเหล่านี้ที่โดนแบล็กเมย์เนี่ยให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับโฆษณาไปนานาประเทศทุกประเทศว่าเขมรมีนิสัยพันนี้ มีนิสัยนะครับ แบบไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรง ต่อผู้นำประเทศด้วยกัน นะครับ โดยการอัดคลิปในการเจรจาใดๆ ทั้งสิ้นเนี่ยไปประจานกับบุคคลอื่นทั่วโลกทำให้เกิดความเสียหายซึ่งคุณลักษณะแบบนี้ ผู้นำเขาไม่ทำกัน กระทรวงการต่างประเทศของไทยสื่อสารไปยังนานาประเทศก็ทำให้ ไม่มีประเทศไหนที่จะคบค้าสมาคมกับฮุนเซน ซึ่งการเอาคลิปมาปล่อยของฮุนเซนเนี่ยในเวทีโลกถือว่าโง่มากๆโชว์โง่มากๆโง่ที่สุดแล้วอ่ะคุณ เพราะเขามองว่าอะไรฮะ คนที่เอาคลิปมาปล่อยคือคนเลวอะไม่ใช่คนดี คือโง่ที่สุดแล้วนะ ส่วนคนที่ ผีซ้ำด้ามพลอยซวยไปด้วยก็คือนายกรัฐมนตรีแพทองธารไม่รู้เลยว่าฮุนเซนวางแผน จะอัดคลิปและแบล็กเมย์ทำให้คนไทยมันทะเลาะกัน นะครับมีปัญหาภายใน และทำให้รัฐบาลขาดความชอบธรรมนี่เป็นแผนฮุนเซนตั้งแต่แรกว่ามันต้องการนะครับอัดคลิปเพื่อแบล็กเมย์ ตั้งใจจะอัดเลยแหละ โดยมีคุณหวดอ่ะ <laughs> รู้จักคุณหวดไหม คุณหวดอ่ะ คุณทักษิณหายไปไหนเงียบกริบโอ้ไม่หายไม่เงียบก็แปลกแล้วครับนี่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดขนาดนี้ นะครับเดี๋ยวฟังต่ออันนี้ผมไม่ได้เข้าข้าง ไหนนะแต่วันนี้ผมกำลังบอกว่าฮุนเซนโชว์โง่ครับ โชว์โง่คือเขาประจานตัวเองต่อนะฮะนานาอารยประเทศทั่วโลกเลยว่าประเทศ มึงเนี่ยที่มีผู้นำเป็นสองพ่อลูกตระกูลฮุน เชื่อถือไม่ได้ เป็นประเทศที่ขาดความน่าเชื่อถือซึ่งก่อนหน้านี้อเมริกาประกาศแล้วนี่ ว่าห้ามประชาชนประเทศนี้เข้าประเทศกูไม่คบ คุณดูนะครับตอนนี้ หลายๆประเทศ แห่กันแบ็คลิสต์เขมร เดี๋ยวผมจะมาพูดสาธยายอันนี้มาระหว่างประเทศแล้วนะเมื่อกี้ศึกภายในประเทศนี่ผมเล่ากันเป็นฉากเป็นฉากเลยนะคุณฟังนะ ฮุนเซนโชว์โง่ครับโชว์โง่เท่านี้ไม่พอครับ คุณรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยตกอยู่ในกับดักของฮุนเซน ฮุนเซนมันคิดวางแผนมาตั้งแต่ต้นก่อนที่จะอัดคลิปแล้ว ว่ามันจะทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล ทำลายกองทัพยังไง ฮุนเซนเนี่ยหรือเขมรเนี่ย นะครับเป็นเมืองหลวงของคอลเซ็นเตอร์ คอลเซ็นเตอร์จอมหลอกลวง นะครับ ประชาคมโลก จอมหลอกลวงคนทั้งโลกก็คือ เมืองหลวงคอลเซ็นเตอร์ และผู้จัดการเมืองหลวงคอลเซ็นเตอร์คือใครครับที่ปล่อยให้มีการจัดการทำกิจกรรมคอลเซ็นเตอร์กันอย่างกว้างขวางก็คือฮุนเซน <laughs> นี่เล่นกับใครไม่เล่นนี่เล่นกับระดับตัวพ่อคอลเซ็นเตอร์ คุณเข้าใจไหม ประเทศมหาอำนาจต่างๆก็เลย นะครับมองว่า สองพ่อลูกฮุนเซนเป็นบุคคลอันตราย และประเทศกัมพูชาก็โดนเหมารวมไปด้วย โดนแบล็คลิสต์จากประเทศมหาอำนาจ นี่แต่ประเทศไทยยังถือว่าอ้าว เพื่อนพี่เพื่อนบ้านพี่เมืองน้องว่ากันไปประเทศอื่นแบล็คลิสต์ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่พอมารายการ อัดคลิปมาแบล็กเมย์ผู้นำประเทศไทยและทำให้คนไทยเนี่ยนะครับมาอัดเองกันยับเยินเลย คุณต้องอย่าลืมนะแค่จุดคำพูดแค่นี้ รัฐบาล ของประเทศไทยถึงกับแตกละเอียดอ่ะ ฮุนเซนมองว่าโอ้โหรัฐบาลไทยแม่งโคตรอ่อนแอเลยนี่แค่หยอดระเบิดลูกเล็กๆไปเนี่ยแพแตกแล้วอ่ะ <laughs> นี่มันนั่งยิ้มเลยนะ ฮุนเซนแม่งนั่งยิ้มเลยนะเพราะมันวางแผนมาตั้งแต่ต้นที่จะอัดคลิปผู้นำประเทศ ส่วนใครที่หมั่นไส้คุณแพทองธารจะให้ลาออกจากนายกนั่นก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่นี่คนละส่วนกันนะ ผมกำลังสาวไส้ฮุนเซนให้พวกคุณฟัง แล้วฮุนเซนมันคิดวางแผนไว้ล่วงหน้าว่ามันจะแบล็กเมย์ และมันหยอดและเสือกได้ผลด้วย แต่ละคนออกมาแพทองธารออกไปยุบสภาโอ้โห เข้าตรงกล่องดวงใจของฮุนเซนเลยถูกใจฮุนเซนนอนขำกากเลย เพราะอะไร เพราะฮุนเซนมันคิดไว้อยู่แล้วว่าคนไทยแม่งมันต้องเล่นแน่ และมันเป็นไปตามเหมือนฮุนเซนคิดเลย แต่ผมบอกว่าการกระทำการแบล็กเมย์คลิปของฮุนเซนนี้เป็นการโชว์โง่ของฮุนเซน ให้กับประเทศต่างๆทั่วโลกเขารู้ถึงสันดาน ว่านี่คือเมืองหลวงของคอลเซ็นเตอร์ของโลกก็คือฮุนเซน ฮุนเซนเป็นตัวพ่อเลย เพราะฉะนั้นประเทศแบบนี้ มีผู้นำแบบนี้ นะครับ นานาประเทศบอยคอตครับ เขาไม่เอา มันเลวคือผู้นำเลวไม่ใช่คนเขมรเลวนะผู้นำเลว แล้วนี่ยังไม่เท่าไหร่ครับพี่น้อง วันนี้ดอกแรกลูกแรกลงไปแล้ว นะครับโอ้โหในประเทศไทยก็แตกละเอียดเป็นเสี่ยงๆจริงๆอะตามคำที่ฮุนเซนเขาพูดไว้และความคิดของฮุนเซนที่ตั้งเป้าไว้ว่ารัฐบาลแตกโถอ่อนแอรัฐบาลมันไม่เหนียวแน่นหรอกกูแย่แค่ปล่อยคลิปหัวหน้านะครับรัฐบาลมันไปมันก็ทะเลาะกันแพ้แตกแล้วกรุงศรีแตกแล้วโอ้โห นี่แค่หยอดไปแค่ลูกแรกนะ กรุงศรีแตกแล้วแตกละเอียดแล้วมันแข่งแย่งกันเองโอ้โห วันนี้เผลอๆรัฐประหาร นี่ฮุนเซนนอนยิ้มแล้วนะครับ ฮุนเซนนอนยิ้มแล้วนะครับ แต่พวกเราออกไปออกไปไม่รู้ว่าเนี่ยแผนแม่งฮุนเซนตั้งใจอัดคลิปมาตั้งแต่แรก เพื่อทำลายล้างประเทศไทยและกองทัพด้วย นะครับจงรู้ไว้นะครับผมไม่ได้พูดเข้าข้างใครนะครับส่วนใครจะคิดยังไงจะหมั่นไส้นายกเป็นการส่วนตัวนั่นเรื่องของคุณนะครับจะอยากให้นายกออกให้รัฐบาลชุดนี้ยุบขายชาติหรืออะไรที่วิพากษ์วิจารณ์ก็เรื่องของคุณแต่นี่ผมจะโจมตีฮุนเซนคนเดียวผมพูดเลยนะครับเพราะผมรู้ถึงแผนชั่วมันที่จะทำลายประเทศไทย นะครับผมมองในภาพกว้างกว่าที่จะมาไล่นายกเอาพูดกันง่ายๆนะครับทีนี้ วันนี้ฮุนเซนก็บอกว่าไง ฮุนเซนก็บอกว่าคลิป6นาทีและเหลืออีก7นาทีทั้งหมด17นาทีเนี่ย เดี๋ยวปล่อยให้เต็มสุดท้ายปล่อยไปหมดแล้วครับ ปล่อยไปหมดแล้ว แล้วนี่หมัดเด็ดพี่น้อง หมัดเด็ดครับ หมัดเด็ดคืออะไร ให้โฆษกรัฐบาลเขมร นะครับออกถ้อยแถลงเลยว่า ยุคที่มีผู้นำเป็นตระกูลฮุนเซนฮุนมาเนตฮุนมารี เป็นยุคที่ ผู้นำประเทศไทยหรือรัฐบาลไทยเนี่ย กลัวประเทศเขมรที่สุดแล้ว กลัวเขมรขี้หดตดหายเลย รัฐบาลฮุนเซนรัฐบาลฮุนมาเนต อยู่ในยุคของฮุนเซนนั้นเป็นยุคที่ ประเทศไทยกลัวเขมรที่สุดแล้ว กลัวมากๆเพราะฮุนเซนเห็นไหมแผลงฤทธิ์แล้ว ฮุนมาเนตเป็นนายกรัฐมนตรี ประเทศไทยขี้หดตดหายถ้ายังมีตระกูลฮุนเป็นผู้นำประเทศ คุณเข้าใจใช่ไหม นะครับ อ้าวมันเรื่องจริง เขาให้โฆษกรัฐบาลเขมรก็ออกมาเยาะเย้ยประเทศไทยพี่น้องครับนี่ก็เป็นสิ่งที่โชว์โง่ที่สุดของโฆษก รัฐบาลเขมร ผมจะบอกให้โชว์โง่ยังไงคุณฟังผมดีๆนะ การออกเปล่าประกาศว่าเนี่ยเป็นยุคที่ คนไทยกลัวคนเขมรที่สุดแล้วผู้นำไทยกลัวผู้นำเขมรที่สุดแล้วผมพูดเลยนะครับ มันมีอยู่สองอย่างครับ คือที่โฆษกรัฐบาลเขมรที่ออกมาถ้อยแถลงว่า ยุคฮุนเซนเป็นยุคที่ผู้นำเขมรเนี่ยนะครับผู้นำไทยกลัวผู้นำเขมรที่สุด ต้องแยกนะครับ มีอยู่สองอย่างครับ กลัวในด้านไหน ผู้นำไทยกลัวผู้นำเขมรก็คือฮุนเซนในทางที่ดี ทางที่ดี หรือผู้นำไทยกลัวผู้นำเขมรในทางที่เลว สองอย่างนะครับ ถ้ากลัวในทางที่ดีวันนี้ผมไม่เห็นความดีของฮุนเซนสักด้านหนึ่งเลย ไม่เห็นเลยครับ ต้องถามโฆษกรัฐบาลเขมรนะกลัวในทางที่ดีหรือกลัวในทางที่เลว แต่ถ้ากลัวฮุนเซนในทางที่ดีนี่ผมไม่เห็นด้านดีของฮุนเซน แต่ถ้ากลัวในทางที่เลวในทางที่ เลวบัดซบเนี่ยมันมีหลายด้านนะ มันมีหลายด้าน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ล้นประเทศ บ่อนการพนันเปิดกันอย่างเสรี มีเรื่องไหนดีสำหรับฮุนเซน โกหกประชาชนตัวเองเป็นรายวัน มีข้อดีมั่ง มีข้อดีไหนของฮุนเซนที่มันดีมั่งมีไหมฮะ ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันพูดถูกแล้ว กลัวในสิ่งเลวๆของผู้นำเพื่อนบ้านเนี่ยอย่างฮุนเซนเนี่ยมันต้องกลัวอยู่แล้วครับขนาดอเมริกายังใส่เกียร์ถอยหลัง นะครับขนาดอเมริกายังไม่เอาด้วยอ่ะ เพราะผู้นำเลว เขาไม่คบ นะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าเขากลัวในทางที่ดี หรือเผลอๆเขาไม่ได้กลัวเพราะอะไรฮะเพราะเขาไม่อยากคบ เพราะผู้นำมันเลวชาติ นี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทีนึง อัดคลิปไปตลบหลังคนอื่นตัวเป็นผู้นำเนี่ยควรจะทำไหมอันนี้ก็คือหนึ่งแล้วนะ ความเลวเนี่ยของฮุนเซนที่โชว์โง่ออกมาเป็นครั้งที่สองคุณรู้ไหมคืออะไร พี่น้องรู้ไหมฮะ คุณฟังผมช้าๆคุณอาจจะไม่ชอบผมนะครับแต่ผมพูดในเรื่องข้อเท็จจริง ฮุนเซนก็บอกว่าต่อไปจากนี้นะ เดี๋ยวผมจะแฉให้หมด ว่านักการเมืองของประเทศไทย ตัวไหนคนไหนนักการเมืองไทยที่เอา นะครับทรัพย์สินมาซุกไว้ที่เขมรบ้าง เอาแล้วเอาแล้ว ฮุนเซนขู่ฟ่อฟ่อฟ่อแล้วนักวิชาการก็บอกนี่คอยดูดอก3ดอก4ดอก5เดี๋ยวยังมีหมัดเด็ดของฮุนเซนและนี่แหละครับคือหมัดเด็ดของฮุนเซนครับคือจะแฉ ว่ามีนักการเมืองชื่ออะไร เอาทรัพย์สินไปซุกที่เขมรบ้าง ฮุนเซนขู่อย่างนี้เลยนะ การขู่ของฮุนเซนอย่างนี้ สำหรับผมถือว่าเป็นการโชว์โง่นะครับ โชว์โง่แบบบัลลี่บันไลเลยฮะ จากที่นานาประเทศมองว่า สองพ่อลูกนี้เลวแล้วนะ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วนะ อัดคลิปเพื่อแบล็กเมย์ผู้นำประเทศอื่นนะนี่คือเลวสุดแล้วนะ วันนี้พอมาบอกว่ามีนักการเมืองไทยซุกทรัพย์สิน คุณต้องดูคำพูดนี้นะ การที่นักการเมืองไทยเนี่ยเอาทรัพย์สินไปซุกในเขมรได้เนี่ย มันต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง มันต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ สองพ่อลูกนี้กุมอำนาจในเขมรนั่นหมายความว่าถ้านักการเมืองประเทศอื่นจะเอาทรัพย์สินไปซุกเนี่ยก็ต้องเอาเงินไปฟอกก่อนถูกต้องไหม เอาเงินไปฟอกก่อน ซึ่งข่าวที่ 2-3 วันที่ผ่านมาหลานของฮุนเซนเนี่ย นะครับมีคดีฟอกเงินระดับโลก รับฟอกเงินระดับโลกคุณได้ยินข่าวกันบ้างไหมเนี่ย หลานฮุนเซนน่ะ แล้วฮุนเซนวันนี้โชว์โง่ครับ ว่าผมจะเปิดโปงใครเอาทรัพย์สินมาซุก ซึ่งถ้าคนฉลาด เขาตั้งคำถามขึ้นมาทันทีว่า เอาทรัพย์สินไปซุกได้ยังไง อ๋อต้องเอาเงินไปซื้อ ทรัพย์สินก่อนแล้วถึงจะกลายเป็นทรัพย์สิน แล้วถึงเอาไปซุกได้ถูกต้องไหม นั่นหมายความว่าต้องเอาเงินผิดกฎหมายไปฟอกก่อน ฮุนเซนกำลังประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่า ฮุนเซนเป็นตัวพ่อในการฟอกเงินในระดับโลก เป็นสำนักงานใหญ่ฟอกเงินในระดับโลกจริงๆเพราะฉะนั้น ข้อดีของผู้นำของ เขมรนี่มันมีอะไรมั่งเนี่ย นี่ประเทศต่างๆนานาประเทศกลัวหมดเลยนะครับ ศูนย์รวมคอลเซ็นเตอร์ศูนย์รวมการพนันศูนย์รวมฟอกเงิน ในระดับโลกอยู่ที่เขมรหมดเลย แล้ววันนี้ครับ ประกาศตัวเองเป็นในๆว่าวันนี้ถ้าเปิดชื่อนักการเมืองไทยที่เอาทรัพย์สินไปซุกเพราะเอาเงินไปฟอกกับเขานั่นแสดงว่าฮุนเซนกำลังประกาศให้นานาอารยประเทศรู้ว่ากูรับฟอกเงินนะเว้ย กำลังประกาศความชั่วตัวเองให้โลกรู้ แล้วจะไม่ให้ผมคิดว่าฮุนเซนมันโง่ดำดินได้ขนาดไหนล่ะครับ มันต้องโง่ขนาดไหนที่ไปประจานตัวเองรอบที่สอง คุณเข้าใจว่า คือมันไปประจานตัวเองอีกรอบนึงอะว่ากูรับฟอกเงินอะ ก่อนหน้านี้กูคอเซ็นเตอร์กูไปหลอกนายกให้ทะเลาะคนข้างในให้รัฐบาลแตก นะครับ นี่กูวางเป้าว่าให้มันแตกกับกองทัพด้วยแต่มันไม่แตกเว้ยกองทัพเว้ยกูว่ากันไปครั้งนี้มาประกาศว่าตัวเองรับฟอกเงินอีก คุณคิดว่า ข้อดีของผู้นำเขมรตระกูลฮุนมีอะไรดีมั่ง ให้ผู้นำไทยกลัว ผมกำลังจะสื่อสารว่า ผมกำลังจะสื่อสารไปถึงโฆษกรัฐบาลเขมรว่า สิ่งที่ทั่วโลกกลัวเนี่ย นะครับผู้นำสองคนหรือตระกูลฮุนเนี่ย ที่ทั่วโลกเขากลัวสองพ่อลูกนี้นะ เพราะสองพ่อลูกนี้เป็นมหาโจร เป็นมหาโจรนะครับ ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอเมริกาแบ็คลิสต์ทั้งประเทศ แล้วผมถามว่าไม่มีประเทศไหนกลัวมหาโจรบ้างอะเนี่ย คุณดูสิครับ นี่คือความโชว์โง่ของฮุนเซน นะครับกำลังประกาศให้โลกรู้ว่าทรัพย์สินที่ซุกเนี่ยผ่านการฟอกเงินมาเรียบร้อยแล้วของนักการเมืองไทยส่วนนักการเมืองไทยชื่ออะไรก็สุดแท้แต่แล้วครับเปิดได้เลยครับ เป็นผลดีกับประเทศไทยซะอีกตัดนิ้วรายออก นะครับ ตัดนิ้วรายออกผมถึงบอกว่า แม่งโคตรโง่เลยอ่ะฮุนเซนผมพูดวิเคราะห์ตั้งแต่วันแรกที่มีปัญหาเรื่องเขาปราสาททั้ง3ปราสาทแล้วนะว่ามันโชว์โง่รายวัน พี่น้องก็ไม่เชื่อผมวันนี้มันยังโชว์โง่รายวันมันไม่ได้ฉลาดอะไรเลยผมถึงบอกว่าต่างประเทศแม่งกลัวมันหมดแล้วนะครับ ความขี้โกงของมันนะ แล้ว ยังให้โฆษกรัฐบาลเขมรมาโชว์โง่ให้กับคนไทยฝันขำไอ้ขำฟันหักอีกอะ ผมถามว่ามันจะมีประเทศไหนที่มันจะโง่ขนาดนี้วะไอ้ผู้นำเนี่ย นะครับ เป็นผมผมจะบอกเลยว่าประเทศผมชั่วยังไงอะผมจำต้องประกาศไหมแต่วันนี้เขาประกาศเองเขาโง่ไหมล่ะ โง่ เอาแล้วเอานิสัยขี้โกงไปอัดคลิปคนอื่นเพื่อทำลายล้างประเทศอื่น นะเพื่อที่จะต้องการแย่งผืนแผ่นดินเขานะผมถามว่าคนไทยหลงกลเนี่ยอย่างนี้เนี่ยควรจะหลงกลคนโง่ๆอย่างนี้ไหม เข้าใจนะครับผมเข้าใจว่าคุณไม่ชอบนามสกุลชินวัตรเป็นการส่วนตัว ไม่ชอบคุณแพทองธารอายุน้อยและบอกว่าฉลาดน้อย ผมไม่สนใจนะครับเพราะผมไม่ได้มองตรงนั้นเลย คุณจะเกลียดตระกูลชินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นส่วนของคุณแต่อย่าหลงกลคนโง่ๆพันนี้นะครับ คนโง่ๆพันนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมีสติปัญญาเหนือกว่าเรานะ ผมต้องการดึงสตินะครับ เพราะฉะนั้นใครจะสนับสนุนนายกสภาก็สนับสนุนไปผมไม่ได้ค้านเลยเห็นไหม ผมไม่ได้ติดอะไรเลยฮะแต่วันนี้คนที่ซวยที่สุดนายกรัฐมนตรีผมพูดเลยทัวร์ลงไม่ได้ขาด <laughs> แล้วหลายคนก็บอกว่าควรจะลงแล้วผมเข้าใจเลยแต่อย่าหลงประเด็นไอ้ฮุนเซนเลยครับ ศัตรูที่ร้ายที่สุดเนี่ย นะครับไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะครับ ศัตรูที่ร้ายที่สุดของคนไทยเนี่ยก็คือไอ้ฮุนนะฮะ ตระกูลฮุนนะครับ มันพร้อมทำลายล้างมันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมหน้าสี่หน้าแปดอยู่แล้ว ว่ามึงเป็นเพื่อนสนิทกับกูมึงดองกับกูมึงจะเป็นญาติกับกูแต่มันจะใช้ความเร็วของมันทำลายล้างได้หมดสำหรับสองพ่อลูกตระกูลฮุนผมพูดเลยนี่คือมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุด นะครับมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับผมจะชี้แจงแถลงไขทั้งในประเทศผ่านไปแล้วแล้วนอกประเทศผมวิเคราะห์ทีละฉากสองฉากคุณอย่าดูด้วยความเกลียดผมนะ แต่คุณจงดู การจัดรายการผมด้วยเหตุด้วยผล ด้วยเหตุด้วยผล ผมจะวิเคราะห์จัดรายการข่าวเอาเหตุผลมาค้ำยันเสมอ นะครับบางทีผมมี emotion ในการไลฟ์สดดุเดือดท่าทางดุดันนะครับแต่ผม เอาข้อเท็จจริงค้ำยันเสมอนะครับผมไม่ได้มั่วๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องครับผมพูดวิเคราะห์ข่าวเพื่อให้เราเนี่ยตื่นนะ เพื่อให้เราตีแตกนะ ผมวิเคราะห์ข่าวให้ท่านสังเคราะห์ส่วนท่านจะสังเคราะห์ทิศทางไหนส่วนของท่าน แต่ท่านมาดูผมมาฟังผมไลฟ์สดตอน3 ทุ่มเนี่ยทุกวันเนี่ยตอน3 ทุ่มทุกวันท่านต้องได้ประโยชน์กลับไปนอนคิด ท่านต้องได้ข้อคิด จากการมาฟังรายการสดของผม ต้องได้ประโยชน์จากการมาฟังรายการสดของผมนอกเหนือจากความมัน ซึ่งผมไม่มีให้นะความมัน นะครับเพราะฉะนั้น คุณจะก้าวทันทั้งการเมืองในประเทศ และไม่แพ้โง่ไอ้ฮุนเซน ไอ้ตระกูลสองพ่อลูกเนี่ยมารหัวขนเนี่ย ผมว่านะ ถ้าไม่มีสองผู้นำ ไอ้ตระกูลฮุนเนี่ยนะเขมรพัฒนาไปไกลแล้วผมพูดเลย วันนี้เนี่ยเขมรกลับกลายเป็นจำเลยของสังคมโลก เพราะเป็นศูนย์รวมของคอลเซ็นเตอร์ศูนย์รวมบ่อนการพนันศูนย์รวมฟอกเงินได้ยังไง พี่น้องเขมรต้องตื่นได้แล้วนะ ผมพูดเลยนะครับ ถ้าท่านเนี่ยมีผู้นำดีประเทศเขมรไปไกลแล้วเผลอๆทัดเทียมเวียดนามทัดเทียมไทยไปแล้วผมพูดเลย แต่มีไอ้สองมารหัวขนเนี่ยที่มันยึดอำนาจมาตลอดระยะเวลา40 ปีแล้วมันคิดว่ามันฉลาดกว่าคนอื่นน่ะแต่วันนี้มันโชว์โง่รายวันน่ะ เราเป็นคนไทยตามไม่ทันนี่ก็แย่แล้ว ผมพูดเท่านี้แหละ นะครับ เป็นไงบ้าง เอาแล้วล่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะกลับไปคืนนี้พรุ่งนี้ดูสถานการณ์นะครับว่าการเมืองภายในประเทศจะยังไง นะครับ นายกยังจะนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ได้ไหม ว่ากัน นะ คุณไม่ต้องเชื่อที่ผมวิเคราะห์ 100% แต่คุณลองคิดตามและรอดูสถานการณ์วันพรุ่งนี้ นะเพราะวันพรุ่งนี้จะติดแค่รวมไทยสร้างชาติที่ยืนกรานให้เปลี่ยนตัวนายก เอาสิครับ มันจะเป็นผลประโยชน์ของคุณพีรพันธ์อย่างที่ผมวิเคราะห์หรือเปล่าพรุ่งนี้นะรายการวิเคราะห์ข่าวหลายรายการนะครับ นะนักวิเคราะห์ข่าวเก่งๆกูรูการเมืองที่บอกเก่งที่สุดในประเทศไทยอ่ะเขาจะวิเคราะห์ยังไงอ่ะคุณลองไปฟังเขาดู นะจากที่ฟังผมคืนนี้นะครับลองดูครับ สวัสดีพี่วิไลพรพี่สุเทพพี่อนงสวัสดีนะครับ มันไหมมันไหม มันไหมมันยังไงก็แล้วแต่อย่าแพ้โง่ไอ้สองพ่อลูกนี้นะครับฝากไว้เลยนะ นี่เลวจริงๆนะถ้าไม่เลวชาติผมไม่ไลฟ์สดขนาดนี้นะ แต่นี่คือเลวคือเรียกว่าโชว์โง่อะ เขาเรียกว่าอะไรวะฉลาด โง่และโชว์อะไรนะฉลาดเขาเรียกว่าอะไรวะ โง่แล้วอวดฉลาด โง่แล้วอวดฉลาด <laughs> แหมเราก็ไม่ค่อยเก่งสุภาษิตเว้ย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับนะ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ TikTok ผมไม่ได้ไลฟ์เสียดายมากเลยนะครับ นะฮะก็มีเพื่อนๆพี่น้อง FC YouTube สวัสดีทุกท่านนะครับเพื่อนๆ FC Facebook ทุกท่านครับสวัสดีครับ อย่าดูอย่างเดียวนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่างเทปที่แล้วคนดูหมื่นกว่าคนนะกดไลค์ยังไม่ถึง100เลยโอ้เสียใจมากๆเลยเนี่ยนี่ดูแล้วเนี่ยกดไลค์ให้ด้วยนะ นี่ดูกัน เทปหนึ่งติดหลักหมื่นทั้งนั้นเลยแต่ว่าไม่กดไลค์ให้เลยอ่ะปัดผ่านอย่างเดียวเลยใจร้ายชิบเป๋งเลย นะครับเอาฝากด้วยแล้วกันนะครับนะเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันวิเคราะห์การเมืองคืนนี้นะภายในประเทศนะครับแล้วก็คู่กรณีเขมรนะโฟกัสไปที่ผู้นำไม่เกี่ยวกับพี่น้อง ของเราชาวกัมพูชานะผมวิเคราะห์แค่ไอ้มันหัวขนสองคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตามเกมไม่ทันอย่าตามผู้นำมันหัวขนสองคนนี้เป็นอันขาดอย่าหลงคนมันเป็นอันขาดครับ
Music.